สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube นะครับ เพจร้านสตังค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับ วันนี้ผมมาทำกระเป๋าสตังค์นะครับ หนังแท้นะครับ เป็นหนัง จระเข้แท้เลยนะครับ ด้านในจะเป็นหนังวัวนะครับ ตัวนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้านะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ กับสำหรับงานออเดอร์ลูกค้าตัวนี้เป็นหนังจระเข้ตัวน้อยนะครับ ลูกค้า ซื้อยกตัวนะครับ ให้ทำกระเป๋า ตัวนี้เป็นกระเป๋าหนีบธนบัตรนะครับ นะเป็นลักษณะตัวนี้นะใส่เหล็กตัวนี้นะครับ ด้านในก็จะมีช่องใส่บัตรนะครับ1 2 3นะฝั่งละ3นะครับรวมเป็น6นะครับ แล้วก็จะมีช่องลับด้านนี้อีกนะครับ2ด้านเลยนะครับ อันนี้งานอยู่ที่ 80% แล้วนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ ผมใช้วิธีการตัดต่อนะครับ ช่วงนี้นะ ใช้วิธีการตัดต่อนะครับ เพราะว่า มันต้อง เย็บช่วงนี้นะครับ เพื่อต้องการให้มันอ่อนตัวนะครับ ผมใช้ หนังด้านข้างคือหนังท้องนะครับ หนังท้องด้านข้างนี้นะฝั่งของด้านนี้นะครับ ที่ผมตัดไปนะครับ ส่วนตัวโหนกนะครับ นี่เลยนะครับ ที่ผมตัดไป ช่วงนี้นะครับ นี่ นะฮะตัวนี้เป็นช่วงโหนกของจระเข้นะครับ นี่เลยครับ ช่วงโหนกนะครับ ส่วนต้นปลายเนี่ยเป็นช่วงหางของจระเข้ นะครับ หางจระเข้ ลักษณะประมาณนี้นี่ช่วงหาง นะฮะ ก็ เป็นใบเดียวนะครับหนึ่งเดียวใบเดียวนะครับ งานตัวนี้จะเป็นงานถักด้วยด้ายเทียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะส่งงานให้ลูกค้านะครับ เราก็จะตอกนำนะตอกนำด้วยซ่อมไดมอนด์5 มิลนะครับ ตัวนี้นะ รอดูกันเรื่อยๆนะครับ งาน ไปแบบเร็วๆไวๆนะครับ งานเล็กงานน้อยเราก็ทำนะครับ ราคาอยู่ที่ตกลงกันด้วยนะครับนะฮะพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ งานที่นี้เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ใช้เวลา1วันนะครับ1วันยังถักไม่เสร็จนะครับ ก็งานเราก็จะตัดเก็บขอบสีให้นะครับ ด้านนี้ก็เก็บขอบสีให้นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่วงท้องของจระเข้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหัวของจระเข้ช่วงนี้เป็นช่วงหางของจระเข้นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆติดตามผลงานของ ช่างชัยด้วยนะครับ เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลก ด้วยนะครับ ว่างานชิ้นนี้จะออกมาเป็นแบบไหนรูปแบบไหน ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แมคโครปัน